ไม่ฟัง
นี่
ดูหน้ามัน
ดูหน้ามันเลยคนนี้ดูขี้มูกมัน
อืม
นี่นี่แย่งใช่ไหม
นี่เหมือนกัน ใช่ไหม
เล็กๆแย่งใช่ไหม
อีกแล้ววันนี้ พอมาทีไรเห็นแต่แย่งกัน จะดื้ออีกไหม
ไอตัวเล็กแย่งของพี่ไอพี่ก็ไม่ยอมแม่บอกให้น้องด้วยใช่ไหม
ไม่นะ โอเคนะ แบ่งกันนะคะโอเคไหม เออ โอ้เดี๋ยวพ่อคันอยู่เออพ่อคันอยู่เดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อนเดี๋ยวพ่อคันมากเลยนะหนูคันอีกนะ
ล้มล้มใช่ไหมเมื่อกี้หนูล้มด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมวิ่งตามพี่แล้วก็ล้ม พี่ก็วิ่งหนี ไหนตัวไหนมันหัวโขกไหม นี่คนนี้ร้ายนี่ตัวเล็กๆนี่ร้าย ไหนโดนตีตรงไหนแม่ตีตรงไหนจำไหม ออกไปเลยไม่เอา นี่ก็ร้ายไหนโดนตีตรงไหน จำไหมทีนี้ จำไหม คนไหนผิด คนนี้แย่งพี่ใช่ไหมแม่ตีทั้งสองคนพี่ก็ต้องเอาให้น้องเข้าใจไหมคะ ให้น้องเล่นด้วย เพราะว่าเขาเป็นน้องหนูใช่ไหม จะวิ่งหนีน้องอีกไหมที่หลัง จะวิ่งอีกไหม น้องจะแย่งไหม จะแย่งพี่อีกไหมคะ ไม่แย่งแล้วใช่ไหมเล่นด้วยกันใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าแย่งอีกแม่จะตีทั้งสองคนให้หนักกว่านี้เลยเข้าใจไหมคะ บัวเข้าใจไหม อืม ดื้อ